พูดถึงเรื่อง โซ่สเตอร์นะครับ ที่มีอาการตกท้องช้าง ตกท้องช้างหมายถึงว่า มันจะมีช่วงตึงช่วงหย่อน ที่ไม่สม่ำเสมอเวลาเราหมุนไปนะครับ มันจะมีบางช่วงตึงบางช่วงหย่อน ส่วนใหญ่เราจะเจอกับโซ่สเตอร์ที่ใช้งานแล้วแต่ มีหลายๆคนนะครับเจอกับ ชุดโซ่สเตอร์ของใหม่ คือเบิกใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งโซ่เนี่ยแต่เวลาประกอบไปแล้ว มีอาการนี้ แล้วมีเยอะด้วยนะครับ ก็มาพิจารณาถึงสาเหตุกันนะครับจากที่เจอนะครับ ก็ อันดับแรกเลยมาจากชุดโซ่สเตอร์ที่เราซื้อมานั่นแหละนะครับ มีความไม่กลมนะครับมีความไม่กลมคือมาตรฐานการผลิต ยัง ไม่ดีพอนั่นแหละนะครับมันไม่กลม พอมันไม่กลมแล้วมันจะมีช่วงที่ ตึงช่วงที่หย่อนนะครับโซ่มันจะตึงก็จะหย่อนก็จะตึงก็จะหย่อนอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง ยิ่งความไม่กลมมากเท่าไหร่นะครับ ความแตกต่างระหว่างความตึงหย่อนน่ะจะยิ่งมากขึ้นเราหมุนมาหนึ่งรอบเนี่ยเราตั้งโซ่เนี่ยพอดีแล้วนะครับแต่เวลาเราหมุนไปอีกรอบหนึ่งจากที่มันเคยพอดีเนี่ยมันจะหย่อน หย่อนหย่อนเยอะเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ มาจากชุดโซ่สเตอร์นะครับ อันดับที่2มาจาก ตัวดุมสเตอร์เองนะครับตัวดุมสเตอร์เอง จากการใช้งานมานานจากบูช จากลูกปืน ดุมสเตอร์เนี่ยนะครับจากเบ้าลูกปืนเนี่ย มันหลวมมันคอนได้มันก็จะทำให้ คือมันไม่นิ่งนะครับมันจะมีบางจุดที่ เวลาทำงานแล้วมันเวลารถกระชากนะครับมันเอียงไป ทีนี้เมื่อสะสมกันบ่อยๆเข้านะครับสเตอร์มันก็จะไม่กลมนะครับก็คือ มาจากการ สึกหรอของตัวดุมสเตอร์นะครับส่วนหนึ่ง มาจากอะไรได้อีกนะครับมาจาก การที่ น็อต ยึดนะครับเสาหลักหรือ strut ตัวเนี้ย เกิดการคลายตัวของตัวเมีย พอมาคลายตัวของตัวเมียหรือเกิดการขันไม่แน่นนะครับมันจะมีการ เคลื่อนได้อย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันขยับเขยื้อนได้ พอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเวลาหมุนใช้งานไปนะครับ เนื้อสัมผัสบริเวณตรงนี้นะครับ กับด้านในของสเตอร์เนี่ย คือเขาจะทำมาให้มันบังคับเพื่อให้สเตอร์ มันได้ center ให้มันได้ศูนย์กลางแหละแต่ทีนี้พอเวลาน็อตมันหลวมนะครับคุณสังเกตเห็นไหมเนี่ย พอน็อตมันหลวมปั๊บมันก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับวิ่งผ่านไปผ่านมามันก็จะกัดกัน ทำให้ตรงนี้หลวมนะครับเนี่ย เห็นไหม พอหลวมเวลา ต่อให้คุณเปลี่ยนน็อตใหม่ได้ก็จริงนะครับหรือคันไหนไม่ได้เปลี่ยนน็อตเนี่ย เวลาขันเข้าไปเราต้อง พยายามตั้งศูนย์มันก่อนนะครับ ตั้งศูนย์มันก่อน เพื่อให้มันอยู่ใน center ที่มัน กลมที่สุดนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่เข้าไปเรายึดน็อตตัวนี้เรายังไม่รู้นะครับวิธีการนี่คือว่า เราประกอบเข้ามาแบบนี้ให้หมดเลยนะครับขันเข้ามาหมดเลย จุดนี้ก็คือขันพอแค่มันตึงนะครับ แค่มันตึงมือเฉยๆนะครับ แล้ว เราก็หมุนล้อดูนะครับ หมุนล้อดูเราสังเกตดูช่วงไหนที่มันตึงนะครับ ช่วงไหนที่มันตึงให้เอามือบีบนะครับ บีบเข้ามาปั๊บทีนี้สเตอร์เนี่ยมันจะถูกดึงเข้ามา คุณบีบนิดนึงนะครับแล้วก็ หมุนหาใหม่นะครับ เอาจนว่ามันเต็มที่ที่มันจะทำได้ให้การสะบัดของโซ่การตกท้องช้างของโซ่เนี่ยน้อยลง เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคือหาเอาจนมันกลมดีที่สุดจนระยะมันใกล้เคียงที่สุด แล้วคุณค่อยมาล็อก น็อตยึดตัวเมียตัวนี้นะครับ นี่คือวิธีการแก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้า แก้ไขปัญหาหลังจากที่เราซื้อชุดโซ่สเตอร์มาแล้วบางร้านเขาไม่ให้คืน บางครั้งจะซื้อชุดที่ ดีกว่านี้แพงกว่านี้ ก็งบประมาณไม่ถึงนะครับอันนี้ เราซื้อมาแล้วคืนไม่ได้จะซื้อใหม่ก็ไม่มีเงิน วิธีนี้คือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ <coughs> การตกท้องช้างการสะบัดเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ ผลกระทบก็คือเวลามันตกท้องช้างเนี่ยมันจะมีช่วงตึงช่วงหย่อนช่วงตึงช่วงหย่อนนะครับ ทีนี้มันจะทำให้การหมุนของมันเนี่ยมันไม่เสถียรไม่กลมนะครับมันก็คล้ายๆรถยางบวมรถล้อเบี้ยวนะครับมันจะวิ่งเวียงเวียงสายๆนะครับ ทีนี้ ของพวกนี้มันเท่ากับเป็นภาระหรือเป็นโหลดให้เครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกติดเบรกฝืดล้อฝืดลูกปืนแตกยางบวมล้อไม่ได้ศูนย์ล้อไม่กลมสเตอร์ ไม่กลมโซ่สะบัดเนี่ย ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันคือภาระหรือคือโหลดที่คอย กินแรงเครื่องยนต์ทีนี้เมื่อตรงนี้มันไม่กลมไม่เสถียรเวลาเครื่องมันทำงานนะครับมันก็จะทำงานไม่ราบเรียบนะครับ มันไม่ราบเรียบมันไม่ไหลมันไม่ลื่นมันจะมีช่วงหนึ่งที่ ชะงักนิดนึงแล้วก็เร่งไปชะงักนิดนึงแล้วก็เร่งไปนะครับมันจะมีช่วงนี้แฝงอยู่ ทีนี้ผลที่ได้รับก็คืออัตราเร่งการกินน้ำมันการสั่นสะเทือนแล้วก็เสียง ที่มันเป็น ข้อเสียแฝงเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับให้มันกลมที่สุดให้มัน อยู่ที่ จุดที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าพิจารณาแล้ว น็อตก็หลุดน็อตก็หวานเบ้าตัวนี้ก็หลวมเยอะ แล้วถ้ามีงบที่จะจัดใหม่ก็จัดไปนะครับ อยู่ที่ ความพร้อมในเรื่องเงินด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิป ที่ทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ